วันนี้เอาแผ่นตัวอย่างนะคะ เป็นแผ่น สามสันลอนนะคะ เป็นแผ่นหลังคาเมทัลชีทสามสันลอนนะคะ ดูนะคะมีหนึ่งนะคะเริ่มกลางสองและด้านข้างสามนะคะ อันนี้เขาเรียกตั้งชื่อว่าสามสันลอน ส่วนช่วงท้องนะคะ ก็จะมี ลายเข็บคู่สองเส้นเป็นเส้นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ดูนะคะตัวสันเนี่ยจะ สูงนะคะ สันเขาจะสูง นะคะ สูงถึงสามสิบหก มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็แต่หน้ากว้างเนี่ยก็คือช่วงวัดจากช่วงกลางตรงนี้นะคะ ถึงช่วงกลาง ปลายแผ่นตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้นะคะ เป็นช่วงค่ะผู้ท้องทับแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะ ได้เจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรหรือเจ็ดสิบหกเซนนะคะ เป็น แผ่นที่มีหน้ากว้างนะคะ ก็จะทำให้เราทำงานได้รวดเร็วมุม ใช้แป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ เพราะว่าจะ กินพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะทำให้งานเสร็จไวก็มีข้อดีในเรื่องของการมุงด้วยแผ่นใหญ่นะคะ แล้วก็จะดูเห็นนะคะว่าสันลอนก็จะมีรอยหยักนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะยิงสกรูถ้าเป็นหลังคาเราก็แนะนำให้ยิงสกรูที่ตัวสันลอนนะคะ แต่ถ้าเป็นผนังเราสามารถที่จะยิงที่ตัวท้องแผ่นได้นะคะ นะคะ แล้วก็ส่วนที่แนวสันลอนเนี่ยเวลาเรายิงสกรูไปแล้วเนี่ยนะคะ เราสามารถเลือกที่จะปิดทับด้วยตัวหมวกครอบนะคะ หรือที่เราเรียกว่าแคปนะคะ แล้วก็สามารถเอาแคปมาใส่ได้ อันนี้เป็น capping เป็นหมวกครอบนะคะ เป็นคนละสีกันนะคะ ก็จะเอามาใส่ให้ดูนะคะว่า ถ้าเป็น เนี่ยนะคะ ตัวหมวกครอบเราก็จะครอบเข้าไปแล้วกดล็อกเข้าไปมันก็จะมีกันทันทีนี้นะคะ ก็จะ ก็จะช่วยนะคะ ปิดหัวสกรูนะคะ หากว่าเราไม่อยากให้เห็นหัวสกรูนะคะ อันนี้ก็เป็นแผ่นที่ สีต่างกันนะคะเอาให้ดูตัวนี้เป็นสีเกรย์นะคะ สีเทา ส่วนด้านล่างแผ่นตัวตัวหลังคาเองเนี่ยเขาเป็นสี International Brown นะคะ เป็นสีน้ำตาลที่เรียกว่า International Brown นะคะ ก็เป็นสี Earth Tone นะคะ สีธรรมชาติใช้ได้เข้ากับได้สามารถได้ทุกสไตล์นะคะ ก็เป็นสีคลาสสิกที่นิยมกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นสีเทาสีเกรย์นะคะ เป็นสีแนว Earth Tone นะคะ สีแนวธรรมชาตินะคะ